เมืองพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ย่างจนมีดเสียก็ย่างบ่เห็นเพิ่นที่แม่นเพิ่นหลบดีเนาะจ้ะ ย่านแต่บ่ได้บาน โอ้ เจียมแม่น ย่านแต่เจ้าบ่ได้บานเนาะค่ะ บานนี้ปลาค่อยเบิด เมื่อวานแห้งย่างทั้ง เช้าทั้งแลงเลยเด้อจ้ะ เพิ่นก็ยังบาน ตอนย่างก็บ่เห็นเพิ่นใบไม้เพิ่นก็เป็นที่ออกเหลืองๆ ใส่กันจังไดล่ะ ก็เลย ไม่มีทางที่จะเห็นค่อยเพิ่นว่า โอ้ยบ่เห็นก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ไม่ให้เจอก็ไม่เป็นไร อยากให้กินดอกซ้ำใดก็ออกมาโลดจ้ะ ไอ้ฉันเก็บเบิดจ้ะมาที่ท้ายลืมกดกล่องพี่น้อง หนุ่มเอาโหลดเนาะ อีพ่ออีแม่เขา อ๋อ แหมพี่น้องเอ้ย อ้าวกล่องก็บ่ซุ่มอีกแล้วค่ะ มันเป็นอีหยังเกิดเป็นมือมาเนาะค่ะคุณกล่อง ไม่เข้าใจอ่ะ เออ ปวดประสาทแห้ง น้ำกล่องนี่จ้ะ ยุ้มเป็นดอกมาเลยจ้ะ ปัดทิโท พ่ออีแม่เห็ด ปัดทิโท เห็ดเพิ่นออกแบบว่าไก่ไอ้เบิดฤดูเพิ่นน่ะนะ หมายถึงฤดูเห็ดระโงกเด้อจ้ะว่ามันฤดูเห็ดอื่น เพิ่นก็จะออกดอกใหญ่แน่ล่ะจ้ะ มัดพี่น้องเห็นอันนี้ดอกบาน ย่างมาหอด เห็นดอกบานตะไก่เนาะย่างมาหอดพี่ป้าดเถอะพี่ โปรอยู่พี่ จ้ะ โอ้ยสีเจ้าช่างงดงาม เหลืองละออ อไพศาล โอ้ย ดอกใหญ่อีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่าอยู่คนอื่นบ่มาเห็นก่อนนี่เขามาสวยอยู่ด้วยจ้ะมื้อนี้ เป็นยังเป็นจังบุญเนาะหมานไผหมานมันด้วยจ้ะของแนวนี้ เป็นอยากให้หมานเฮาหมานเฮาคือหมานจ้ะ เพิ่นบ่อยากให้หมานย่างเบิดมือก็บ่ได้จ้ะ นี่กระตาของเรา เป็นตางามบ่จ้านี่ค่ะ เรียงกันเฮ็ดอวยสวยอยู่ โอ้ งามตอนนี้ก็จักสิงามตอนใดล่ะค่ะ นี่จ้ะ